สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Pha Ant นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวมดกระโดดนะครับ พามาชมนางมดกระโดดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนางมดกระโดดบ้านที่ผมได้มาจากเพื่อนนะครับ แล้วก็มีไข่อยู่ตรงนั้นนะ ตรงนั้นนะขาวๆเห็นไหม
ยาครับเห็นคุณหนูไหมครับ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ฉันก็ตามหาอยู่เหมือนกัน เมื่อตะกี้เข้าไปคุยกับคุณป้าเขาวิ่งออกไปไหนไม่รู้
มี 3ใบนะครับ
โอ้คุณหนูของน้อยสงสัยต้องให้น้อยหนูคิดใหม่แน่เลย
อันนี้คือผมก็ให้เลดรันไปนะครับ เป็นเลดรันตัดครึ่งนะครับ
เอาเรื่องไปตามหาดีกว่า
ก็ดีค่ะ
ก็
ถ้าอย่างนั้น
นางมันก็กินนะครับมันก็สู้อยู่แต่มันก็ขี้กลัวนะครับ
ช่วยกับน้อยไปทางนู้นนะแล้วเดี๋ยวทางนี้พี่จะเคลียร์ทางนี้เอง
<coughs> มดกระโดดเป็นมดประเภทเซมินะครับ ต้องใส่ดินไปด้วย เพราะว่าเพื่อ นางจะได้เอาดินมาทำดักแด้นะครับ <coughs>
พี่ว่า ยารุ้ง
มดกระโดด ระยะเวลาจากไข่กลายเป็นมดงานประมาณ 1-2 เดือนนะครับ แล้วแต่อาหารแล้วก็ชนิดนะครับ เห็นไหมครับ
เธอจะไปสนใจแม่ทำไมปารุ้ง
มดกระโดดเป็นมดที่
เธอก็เรียนรู้แล้วรู้โลก
ชื่อมดกระโดดได้มาจากการที่มันกัด โดนพื้นหรือศัตรูแล้ว ทำมันกัดแรงมากนะครับ ทำให้มันเหมือนกระโดดได้ กระโดดถอยหลัง มดกระโดด ค่อนข้างเลี้ยงยากพอสมควรนะครับ เป็นประเภทเซมิให้อาหาร 2-3 วันครั้งนะครับ ให้แต่โปรตีนนะ ผมไม่เคยให้น้ำหวานเลย ให้ไปก็ไม่กิน เอาดินถมอย่างเดียว
หนีคู่มั่นมาหารุ้งอีกแล้วเหรอคะ
<coughs> มดพันธุ์นี้ก็จะ มีเอกลักษณ์นะครับคือกรามที่
ยาเขาว่าจะไปไหนคุณครับ ส่วนผมก็ต้องขอตัว
กางได้ 180 องศา แล้วก็หนวดยาวๆที่
ถ้าอย่างนี้ก็ฝากไปบอกยายด้วยนะคะว่า
เอาไว้ตรวจจับศัตรูนะครับแล้วก็งับ
รุ้งไม่ไปไหน ชินแล้วค่ะ
แต่คืนนี้มันไม่กลัวแล้วนะครับ
ผมต้องขอโทษคุณลุงด้วยนะครับ ที่ผมไม่ได้บอกว่าผมมีคู่มั่นยา
นี่นะครับ โอ้ไม่โฟกัส
ผมไม่คิดว่า คุณรุ้งจะเสียความรู้สึกขนาดนี้
แล้วก็ตัวนี้ผมไม่ขายเหมือนเดิมนะครับ
ว่าลุงไม่ได้รู้สึก
ตามคลิปที่แล้วที่ผมเคยบอกไว้ ถ้าผมจะขายแต่ผมบอกเองไม่ต้องถามนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แหละครับ
พรุ่งนี้ ยาจะไปหัวหิน
สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์
ยาคงดีใจมากถ้าหากว่าคุณลุงไปด้วย
กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Pha Ant ต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าต้องการดูคลิป
ถ้าคุณลุงอยากไปกับเราสองคน
ต้องการดู คลิปอะไร
ผมไม่ไปนะครับ
เขียนในคอมเมนต์เลยนะครับ แต่
นี่คุณดีกับผู้หญิงแบบนี้ทุกวันแล้วเหรอ
<coughs> เดี๋ยวนี้คอมเมนต์ผมมันเขียนว่าฟีเจอร์คอมเมนต์ถูกปิดแต่ผมไม่ได้ปิดเองนะ
หรือว่าดีเฉพาะกับ
มันปิดเองอ่ะ ผมหาทางแก้นานแล้วอ่ะ
รุ้งล้อเล่นนะคะ
ผมหาทางแก้นานมากแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้สักที
แต่รุ้งอยากจะบอกคุณ ต่อจากนี้ไปคุณอย่าทำดีกับผู้หญิงแบบนี้นะคะเพราะว่า
ก็แย่หน่อย นะครับ
คุณมีคู่มั่นแล้ว
ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ